ผงโซลาร์เซลล์หากมีเงามาบังแผงจะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตไฟของแผงโซลาร์เซลล์ลดลงนะครับ ก่อนที่จะทำการต่อเติมหรือติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้ดูทิศทางเงาของแสงด้วยนะครับ ว่ามีอะไรมาบดบังแผงโซลาร์เซลล์ของเราไหมนะครับ ฤดูกาลเปลี่ยนทิศตรงนี้ก็มีเช่นกันนะครับต้องดูด้วยนะครับว่ามีต้นไม้กิ่งไม้หรือว่าโครงสร้างหลังคาต่างๆ ตรงนี้จะบังแผงโซลาร์เซลล์ของเราหรือเปล่านะครับ เคสนี้ก็คือเป็นเคสของโรงเรียนนะครับที่ทำการติดตั้งเจ้าตัวโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำตอนแรกปั๊มทำงานปกติครับ จากนั้นเมื่อมีการต่อเติมหลังคาเพิ่มขึ้นมาจะทำให้ในส่วนของเงาของโครงหลังคาตรงนี้บดบังแสงของแผงโซลาร์เซลล์นะครับทำให้เจ้าตัวปั๊มน้ำของทางโรงเรียนตรงนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็คือปั๊มทำงานปกติแต่ว่ามันทำงานไม่แรง ถ้าดูดีๆนะครับในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้จะมีเงาของโครงหลังคาเนี่ยบังไปประมาณเกือบเกือบสามสิบเซนติเมตรวิธีแก้ไขก็คือเราต้องทำการย้ายแผงยกแผงหนีเงาของโครงหลังคาครับจะทำให้ในส่วนของระบบโซลาร์เซลล์ตรงนี้กลับมาสู่สภาวะการใช้งานได้ปกติเช่นเดิม